ห้า เรื่องที่แปลว่าหมาคุณดื้อ หนึ่ง สายขโมยของกินเวลาเราไม่อยู่บ้าน กอลัมน์ทำอะไรอยู่ลูก
กินด้วยกันไหม
สอง สายกัดขาโต๊ะ
เพลินกว่าข้าวโพดก็แทะขาโต๊ะนี่แหละ
สาม สายถอนรากถอนโคนต้นไม้
เจ็บปวด เมื่อคนที่รักจากไปก่อนวัยอันควร ตรูเป็นคนฆ่ามันเอง
สี่ สายกัดจัง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ส้มเห็นรีโมทปะ
ไม่เห็น
ยาสีฟันไปไหนวะ
ผู้ต้องสงสัย มันแหลกไปหมดเลยเหรอ ถุงเท้า ยาสีฟัน แป้ง ไม้แขวนเสื้อ นี่มันกระเพาะหรือโกดัง เตารีด โคมไฟ แล้วก็ จะเฮ้ย
ห้า สายกัดสายไฟ ไม่ว่าจะหูฟัง
เส้นสปาเก็ตตี้
สายชาร์จ
เส้นอุด้งชัดๆ
หรือสายเครื่องดูดฝุ่น
แล้วเจ้านายก็มาใช้ เจ้ย ไม่ใช่ความผิดตรู
หมดกังวลเรื่องหมากัดสายไฟ ใช้เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย LG Hand Stick เพราะไร้สาย หมาเลยกัดไม่ได้
เฮ้ย ไม่มีสายจริงๆด้วยอ่ะ
จึงดูดฝุ่นได้อย่างอิสระ หัวดูดหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดูดได้ทุกพื้นผิว แม้จะเป็นขนน้องหมาหรือน้องแมว ก็ดูดเกลี้ยงไม่พันหัวแปรง หมาดื้อไม่ได้ผิดที่หมา แต่อยู่ที่เราเลือกอะไรให้เขา LG CordZero